สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง ศูนย์ กับ สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เอารูดเอาก็ได้นะ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม นะคะ จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะ ต่อไปสามัคคี วี สามก็หก แปด กับ หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ สาม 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 แปด หนึ่ง หก แปด สาม สาม หก หนึ่ง จับคู่ก็สาม หก หก สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง หนึ่ง หก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ เลขมันมาแนวทางเดียวกันนะคะนี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ปกติเรา วี ไอ พี เราเฉพาะกิจเราสามัคคีเด้อ เอ้ยเราพัฒนานะมันจะมาแนวทางเดียวกันเนาะ แต่วันนี้เรา วี ไอ พี กับเราสามัคคี วี มันจะมาแนวทางเดียวกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ